ครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแม่มูเซอดำเยียร์มูเซอดำนะครับ ได้ลูก10ตัว เดี๋ยวผมให้ไปดูพ่อนะครับ10ตัว อันนี้เป็นจิ๊บปีกนะครับ ไม่เห็นหรอก ดูแค่หน้าตาก็พอ สายสอมีสุวรรณนะครับ เกิดวันที่2 กันยายน 256 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมพ่อกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์เป็นเยียดำนะครับ น้ำหนักประมาณ29 ถึง 3 โล 1นะครับ เยียดำต่อดำ ต่อดำทั้งสองข้างนะครับ เป็นพม่าล่อ